ศรัทธาญาติโยม ท่านสาธุชนคนดีทั้งหลาย ได้ปิ๊กมา อยู่ด้วยกันแถมช่วงสุดท้าย ขณะนี้เวลา สิบเก้านาฬิกา กับสามสิบ สามนาที ทุ่มกับสามสิบสามนาทีหลายท่านหลายคนก็ กินข้าวน้ำข้าวแลงเรียบร้อยแล้วบางท่านก็ กำลังทำกับข้าวกับปลา หุงหาอาหาร บางท่านเลิกการเลิกงานมาอาบน้ำเรียบร้อย เปิดวิทยุฟังรายการธรรมะไปตวย เอา มาปะกัน ช่วงที่สองนี้เพื่อบ่ให้เป็นการเสียเวลา ตอบข้อคำถามที่ป้อหลวงน้อยได้ถามไว้แต่ว่า สังโยชน์ สังโยชน์ ก็คือกิเลสที่มัดใจมัดใจสัตว์ทั้งหลายไว้ สัตว์ในที่นี้ก็คือรวมถึงมนุษย์เท่านั้น แต่เพิ่นก็เน้นที่มนุษย์เท่านั้นนะ ธรรมเป็นเครื่องร้อยรัดมัดใจ คือจมอยู่ในวัฏฏะ มีตึงหมดสิบอย่าง มีสังโยชน์นี่เปิ้นเปิ้นแบ่งไว้อยู่สาม เปิ้นแบ่งไว้อยู่ อ่าอย่างละสามสามสาม สังโยชน์เบื้องต่ำสังโยชน์เบื้องสูง ถ้าเขาแบ่งเกิ่งนี่ก็มีห้า ถ้าเขาจะไปจัด อยู่ในระดับพระ อริยเจ้า ตั้งแต่โสดาบันขึ้นไปกับ เปิ้นก็มีการจัดแต่ละข้อเข้าใส่ ว่า จะได้เป็น พระอริยเจ้าชั้นไหน ก็ ทำความเข้าใจกับศรัทธาญาติโยมเหียก่อนว่าอันนี้เป็น เป็นหลักธรรม จะว่าชั้นสูงก็ชั้นสูงเนาะ จะว่ามอกระดับ ญาติโยมเขาจะทำได้ก็ก็ได้ ถ้าเราถ้าเรา พิจารณาดีๆ อย่างญาติโยมเขานี่เข้าถึงโสดาบันได้ โสดาบันก็ยัง นางวิสาขายังอนาถปิณฑิกเศรษฐีหมู่เนี่ย ก็ต้องละสังโยชน์สามอย่าง เฮาว่าโดยรวมเหียก่อนเนาะศรัทธาญาติโยมอาจจะงงหน่อยเนอะถ้าว่า บ่ได้ ฮ่ำได้เฮียนหรือว่าบ่เคยบ่เคยผ่านหูผ่านตาบ่เคยผ่าน เฮียนมาอีนะ ระดับระดับ ญาติโยมเฮาก็อาจจะฟังไปมันอาจจะงงอะนะ สังโยชน์มีสิบอย่าง หนึ่งสักกายทิฏฐิ สองวิจิกิจฉา สามศีลพัตตปรมาสสี่กามราคะห้าปฏิฆะ หกรูปราคะ เจ็ดอรูปราคะแปดมานะเก้าอุทธัจจะสิบอวิชชา อ่าเป็นบาลีนี่ต่างไงเลยเนาะอย่าไปฟังรายนี้แต่เนอะ เออเดี๋ยวจะแปลให้ฟัง ความจริงแล้วก็อยากจะได้เวลาอธิบายสักชั่วโมง ดูตั้งฟังดีแล้วมันเข้าใจตัว แต่ถ้ามีเวลาเมื่ออีกก็เอามาอีกเนาะ เพราะว่า เปิ้นอยากจะฟังช่วงที่สอง <laughs> ช่วงที่แรกช่วงแรกตะกี้กินข้าวแรงบัดตัน บัดตันได้ฟังดีเอ้าก็บ่เป็นหยังเนาะ เอาสักกายทิฏฐิก่อน ข้อที่หนึ่งสังโยชน์ สังโยชน์ ก็เป็นกิเลสอย่างหนึ่งนะกิเลสที่ที่มันมัดใจไว้ ที่มันมัดจิตมัดใจเฮาให้จมอยู่ในวัฏฏะ ตัวสักกายทิฏฐินี่อันที่หนึ่งนี่มีความหันว่าร่างกายเป็นของเฮามีความยึดมั่นในระดับหนึ่ง ต้องละสักกายทิฏฐิก่อนนะ ไม่ใช่ละข้อเดียวนะละถึงสาม ถึงจะเป็นโสดาบัน อย่างเฮาเป็นปุถุชนคนทั่วไปนี่มันจะไปละได้วะ ก็ยัง ก็ยัง ชอบในร่างกายตัวเองอยู่ มันก็ ยังหลงอยู่ว่ายังหนุ่มอยู่ยังงามอยู่อ่ะ ยังแต่งยังย่องยังใส่ลิปใส่แป้งอยู่ หันว่าร่างกายนี่เป็นของเฮา แต่ถ้าเฮาละคือเฮาหันว่าร่างกายนี่บ่ใช่ของเฮาบ่ใช่หมายความว่ายังยังพระที่ไป ฆ่าตัวเองแล้วไปละอย่างอันบ่ใช่นะคนละเรื่องนะ นะมันบ่ใช่อันนั้นเป็นความสำคัญผิดไป ถือผิดไป ตัวสักกายทิฏฐิ คือพิจารณาสังขารร่างกายตัวเองเริ่มต้นเอากรรมฐานเบื้องต้นเกสาโลมานาขาทันตาตะโจ ผมขนเล็บฟันหนังพิจารณาผมเป็นของใบยั่งยืน มันดำแล้วมันก็ขาว มันอยู่กับตัวเฮาบ่เมินมันก็หลุดไป ผม เฮาหันว่าเป็นของเฮาเฮาก็ดูแลมันสะมัน ถึงเวลามันหลุดไปตกใส่อาหารมันบ่น่ากินเนี่ยพิจารณาอย่างเงี้ยเนี่ยมันต้องอธิบายยาวอะ กาสักกายทิฏฐิเนี่ยก็ ประมาณเป็นสามนาทีพวกก็เนาะศรัทธาญาติโยมถ้าว่าเวยก็ บ่เข้าใจอ่ะ เอา มาว่ากันเอาไว้ต่อ เอาไว้ต่อวันวันวัน เอ่อ เสาร์หน้าเอาต่อใดต่ออันเนาะแต่โดยรวมนี่ว่าว่าไปทั้งหมดก่อน เอาไปอย่างเวยเนาะ ไปไปไปขี่ม้าเรียบค่าย เอาไปอย่างเวย <laughs> เกสาโลมาผมขนเล็บฟันหนังเอาพิจารณาเนี่ย ตัวสักกายทิฏฐิง่ายๆแต่ถ้าเราจะเอารายละเอียดลงไปเราต้องไปสวดกรรมฐาน สวดกรรมฐานคือ พิจารณา อาการสามสิบสอง อาการสามสิบสองนี่มีอย่างใด เปิ้นมีเพลงเหมือนกันเนาะ เพลงพิจารณาความความบัดเตี้ยงของ ของอาการสามสิบสองเนี่ยศรัทธาญาติโยม เนี่ย เฮาสวดกันเหรอ เฮาสวดกันอาการกันพิจารณาอาการสามสิบสอง พิจารณาไปเรื่อยๆพิจารณาอย่าได้เพื่อความหลุดพ้นความ ยึดมั่นถือมั่นสิ่งหมู่นี้บ่ใช่เป็นของเฮา เฮายืมเปิ้นมา ธาตุต่างๆเกสา โลมานะขาตันตาตะโจมังสังนะลาโหอัตถิอัตถิอิมัสสังวะกังนัตตยังหัตตะกังกิโลมะกังปิหะกังปัปพะสังอันตังอันตะคูนังเนี่ย โอ้มันหนัก หัวใจตับพังผืดไตปอดลำไส้ใหญ่ลำไส้น้อยอาหารใหม่อาหารเก่า โอ้รายละเอียดหนักเนี่ยก็ถึงบอกว่าต้องใจเวลา นะศรัทธาญาติโยมท่านทั้งหลาย <laughs> ถ้าเราฟังเพลินๆเราป้าคิวไปที่ๆธรรมะนี่ แต่เราถ้าเราฟังไปมันก็พิจารณามันต้องมาเจ้าเนาะ เออหัวข้ออย่างอี้นี่ต้องมาเจ้า แม่แรงนี่มันก็จะเป็นต้อง เอ่อเป็นอย่างที่ช่วงแรกนะเป็นนิทานธรรมพ่องเป็นชาดกพ่องอีนะ แต่ถ้าเป็น หัวข้อธรรมะนี่มันต้องมาเมื่อเจ้า เนี่ยมันมันเปิงดี ถ้าเราอธิบายหัวข้อธรรมนักเข้านักเข้านะคนเฒ่า ฟังบ่เข้าใจไรนี้ละ ท่านพระครูอู้อย่างก็บ่ฮู้ แต่ถ้าเรา แต่ถ้าเราเข้าใจเราก็ฟังไปของเราเราก็ม่วนของเราคนเดียวอะ <laughs> แต่คนอื่นเขาบ่ม่วนด้วยอะ หมายถึงคนทั่วไปอะ อาตมานี่อธิบายอาตมาม่วนกะอาตมาอู้ไปม่วนกะ กะสักกายทิฏฐิเกสาโลมานะขาทันทตะโจรวมไปจนถึงอาการสามสิบ สอง พิจารณาบ่ฮื้อยึดถือ ความยึดมั่นถือมั่นตัวเนี้ยละได้ ก็ เอ่อได้เข้าโสดาบัน แต่มันยากญาติโยมจะละวะ แต่เราพิจารณา อาการสามสิบสองได้อะ ของมันเคยอยู่กับเรามากี่ภพกี่ชาติมันเกี่ยวเนื่องกันมา กี่ ภพกี่ชาติแล้ว มันอยู่ในวัฏสงสารเนี่ย เนาะเราจะละมันอะ มันจะไปยอมว่าโอ้ความยึดมั่นถือมั่นนี่มัน ยึดมาตลอดชาติแล้วอะนะ อันที่สองวิจิกิจฉาความลังเลสงสัยในคุณพระรัตนตรัยพระแก้วเจ้าทั้งสามประการ อันที่สามศีลพัตตปรมาส ความถือมั่น อ่าสักแต่ว่าทำตามกันมา เชื่อด้วยความงมงาย เนี่ยศรัทธาญาติโยม อ่าอันนี้คือคือ ยึดถือกัน อ่า ยึดถือว่า ถือตัวเองอะ ตัวเองว่าเข่งเนี่ย แล้วไปข่มคนอื่นเนี่ยแล้วไปว่าคนอื่นว่าคนอื่นบ่เข่ง เนี่ยศีลพัตตปรมาสอันนี้อธิบายโดยง่าย ถือศีลเพื่อลาภสักการะ ถือศีลเพื่อ เอ่อเพื่อ ผู้ใดมาเพื่อได้มาถึงถึงซึ่งทราบลาภสักการะ แล้วก็รวมไปจนถึงความเชื่อในเรื่องของ พิธีกรรมที่งมงายตัว อย่างอินเดียนะ ที่ที่ที่ศีลปัตตปรมาสคือไปอาบน้ำแล้วก็ทำให้ บาปหายไปอันนี้คือเนี่ยความยึดมั่นในศีลพรต อันที่สี่กามราคะมีความติดใจในกามคุณอันที่ห้าปฏิฆะ มีความกระทบกระทั่งใจ อันที่หกรูปราคะมีความติดใจในรูปฌาน อันที่เจ็ดอรูปราคะมีความติดใจใน อรูปฌานหรือความพอใจในนามธรรมทั้งหลายอันที่แปดมานะ มีความยึดมั่นถือมั่นในตัวตน ถือตัวเนี่ยมีมานะ อันที่เก้าอุทธัจจะกุกุจจะความฟุ้งซ่านอันที่จิบอันที่สิบนี่อวิชชา แล้วเพิ่นจัดอยู่ใน จำนวน อริยบุคคลก็คือ เอ่อ พระที่อยู่ในสุปฏิปันโน สุปฏิปันโนนี่ที่เราสวดกัน อัฏฐจัตตาริปุริสยุคานิ สี่คู่ แปดบุรุษ นับเรียงตัวบุรุษได้แปดบุรุษ โสดาบันปฏิมรรคโสดาบันปฏิผล สกิทาคามิมรรคสกิทาคามิผลอนาคามิมรรคอนาคามิผลอรหันตมรรคอรหันตผล อันนี้ถ้าอู้กับป้อหนานป้อน้อยนี่ฮู้กับ แต่ญาติโยมเขาที่ฟังรายการนี้อาจจะบ่ฮู้ อะหยังท่านพระครูอู้หยังบ่ฮู้ <laughs> จะงงหน่อย อ่ะบ่เป็นหยังก้อยเฮียนฮู้ไป แต่ที่ฮู้ถึงหมดนี่ถึงแม้เขาจะฮู้ถึงหมดนะ เขาบ่ได้เอาไปปฏิบัติมันก็บ่เกิดผลน่ะ คะแนนเฮาเฮาเอาปฏิบัติ โอปนยิโกน้อมเข้ามาใส่ตน จะเป็นโสดาบันต้องละสังโยชน์สาม สังโยชน์สามข้อ คือสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาศีลพัตตปรมาส ไต่ระดับขึ้นมาสกทาคามี ก็ เอาข้อสี่ข้อห้าบวกเข้าไปกามราคะกับปฏิฆะให้มันเบาบาง อนาคามีอันนี้ห้าข้อแรก ห้าข้อแรกนี่เป็นอนาคามีไปจนถึงพวกข้อปฏิฆะ อรหันตา ทั้งสิบข้อปฏิบัติได้ ทีนี้เขาก็สำรวจตัวเองว่า บัดตั้งเอาสังโยชน์แล้ว เอาศีลห้านี่กะ <laughs> ในขณะที่เขาเป็นปุถุชนนะเขาสำรวจตัวเองว่าศีลห้านี่เนี่ย ถ้าได้ศีลห้าครบ ปิดประตูอบาย อย่างอื่นก็ว่ากัน ถ้าเขาจะเอาโสดาบันนี่ ได้ว่า วิจิกิจฉานี่ก็ยังสงสัยอยู่ว่า คุณพ่อคุณแม่มีก่อสวรรค์นรกมีก่อบาปบุญคุณโทษมีก่อยะสงสัยในคุณพระแก้วเจ้าทั้งสามประการ ก็ยังมาอู้อยู่ว่า ฟังคำธรรมกินพริกดำกับข้าวอ่ะ <laughs> วิจิกิจฉามันก็บ่ได้อ่ะจะไปได้อย่างอ่ะมันได้อ่ะ มันก็ ศีลพัตตปรมาสซ้ำไปใหญ่ก็ มันก็ อย่างที่ บ่เป็นสรณะก็เอามาเป็นสรณะเหี่ยหมด ไหว้ต่อไม้ไหว้จอมปลวกไหว้ต้นไหว้ต้นกล้วย อืมเปิ้นตื่นน่ะอย่างน้อยไปไปโดยเปิ้น อ่าฮะ มันก็เลยมีเจ้าลัทธิแปลกๆออกมา อันเนี้ยศีลพัตตปรมาส อ่า วันอื่นเฮาเฮามาอู้กันเนาะ ก็มาฟังกันที่จริงอู้เรื่องนี้ เอาก้าสักกายทิฏฐินี่ได้ชั่วโมงอะนะ อ่าที่จริงนะ ก่อยอู้ไปเนาะ ญาติโยมเพราะว่ามันต้องมีเรื่องราวมาเล่าประกอบ ยอดญาติโยมท่านทั้งหลายก็เอาหมอกศีลห้านี่อ๋อนะ ป่าอากามุสุเนี่ยได้ป่าอากามุสุนี่ก็สุดยอดแล้ว แล้วสำรวจพอแต่ละวันมีครบก็ขาดไปกี่ข้อ บะหมี่ก็ทำให้มี อีนะถ้าวันนี้มีครบห้าข้อก็อ่าสบายใจ เนาะ อ้าวศูนย์ เก้า เก้า แปด สาม หก หก สาม สอง สอง สิบเก้านาฬิกา ห้าสิบนาทีเหลือเวลาแถมสิบนาทีเนาะ อ่าขอบคุณเนอ ป้อหลวงน้อยเนอเปิ้นได้โทรมาเปิ้น สนใจดีเนาะ โอ้ดีกะญาติโยมเขาถามมา ถามมาก็ก็ได้ตอบ อืมมีเรื่องราวได้ได้อู้ได้เล่าดีเนาะ ถามมาเตอะนะถามมาก็จะได้อู้ไป เจริญพร
ฟังอยู่เด้อ อาจารย์
เออฟังอยู่
ว่าคนบ้านบุขอน่ะจำได้ก็
ได้กะ
จำได้เนาะ
ยังมาได้สำเนียงนี้
ที่ปลงน้อยว่า ถามปัญหานะก็ดีพอปลงน้อยนี่เป็นจึงใครถามหาปัญหาตลอดอ่ะ
อืม ดีนะกะ
มือกำลังใจปลงน้อยด้วยนะ
สำเนียงนี่จึงมี
เนี่ยเนี่ย
พอสมควร สำเนียงนี้ไม่ใช่ใคร
เออน่ะ อืม
อืม อ้าวยินดีเนอะ
ครับไปจากครับคุณกำลังใจท่านอาจารย์
อยู่ดีมีสุขอ่าคนน้อยคนน้อย ศูนย์ เก้า เก้า แปด สาม หก หก สาม สอง สอง ศูนย์ เก้า เก้า แปด สาม หก หก สาม สอง สอง เอ้ามีเข้ามาจะสนทนาอู้จากันก็ ขอเจริญปอน แหมสิบนาที ญาติโยมฟังทางห้วยตองซักนี่มีก็ มาค่ำอิ่มล่ำมีนะ ดักแซบ อืม แล้วเตื้อไปโยนกันมาเจ้าบุญ มาเจ้านี่โอ้กดแต่เนอมาค่ำเปิ้นถ้าอย่าเมา เมากินข้าวกันฮะ ถ้าฉัน เมากินข้าวมือบ่ว่างปั้นข้าว บ่ว่างกดโทร โทรมาก็บ่ฮู้หยังบ่บ่ฮู้จะอู้หยังท่านอาจารย์เอาไปเป็นหยัง อ่าก็โทรมาอู้จากันแจ้งผลการรับฟัง ฟังสถานี ไหนอยู่ตั้งใดก็ ก็ดีแล้ว จะได้จะได้ลากันแล้วนะ ออกก่อน สามนาที เตรียมเปิดเอาอาจารย์วรรณชัยมาละ เจริญพร
สวัสดีเจ้าถามพระครู
จากตังใด
จากบ้านป่าแงะเจ้า
ป่าแงะ
แม่ลูกกัน
ป่าแงะเนาะ อืม
เจ้า
ฟังชัดเจนดีกะ
ชัดเจนดีเจ้าเข้าใจดีเจ้ากำลังใจเนอะ
เออ เข้าใจเรื่องยัง
คือจุตุลุงอู้มาน่ะกะเข้าใจดี
<laughs> เข้าใจหมดก็
เจ้า
เออ โมทนาเนอะ
เจ้ากไหว้สาเจ้า
สา ธุอ้าวเจริญพร
กราบไหว้สาเจ้าท่านพระครูหนองขาวเนอ
ว่าจะได้ น้องผ้าขาวป่าซาง้
เจา
อืม ฟังเก้าสิบแปด
แต่ว่า แต่ว่าเมื่อค่ำกองรายการเจ้าบทฝนชอบลงมาอย่างกว่า
<laughs> เออฟังจัดดีเนาะ
เจ้า
ฝนลงมาเหี่ยเออ
เจ้า
อ่ะตั้งใจฟังแห่ใหม่วันนี้
เจ้า
ยินดีเนอ
เจ้ากำลังใจเจ้ากราบไหว้สาเจ้า
แม่หลวงสายฝน จันกุณะบ้านหนองผาขาวป่าซาง เจริญพร
เจ้าไหว้สาเจ้าท่านพระครู
อยู่ที่ไหน
แม่ขมูลเนอ แม่ขมูลปัจจันเนอ
อ๋อแม่มุน แม่คำมุนกะ
เจ้าโอ้เจ้า
เออ
อันท่านพระครูเขาไปตอนนั้นเนาะโห
ฟังแม่ขจัน
ดีเขาไปตอนนั้นเนาะทางท่านพระครูเนาะได้กินได้ตามเนาะ
เออ ที่ไหน ที่ไหน
ไปอันอันนครศรีธรรมราชเนาะ
เออเออเออ
เจ้าชุดท้ายนี่ไปอัน
อืม เมืองปานนี่ไง
เนี่ยว่าตรงปงเนี่ยเนาะ
ไปเมืองปานนี่ไง
เจ้าในเมืองปานเนี่ยเนาะ
อืมถ้าตัดสินใจก็ได้ไปอ่ะ
หน้าก็ยังได้หันนะเนาะ
เอ้าตั้งท่ากันทำไมเดี๋ยวก็ขี้คายละ
เจ้าเจ้าหน้าที่แต่ว่ามันซื้อเนี่ยเมื่อวันที่สามสิบไปไปญี่ปุ่นเนาะวัดอืม
อืม โอ้
นี่ป่ะเนาะวัดอืมเมืองปานเนี่ยเนาะ
อืม เออแม่หมอกอ่ะ
ไม่เหมาะเนาะแต่อ่ะ
อืม
อืมได้ไปสักกำ
เป็นอย่างอ่ะอยู่บ้านไผบ้านมันก่อน
เจ้า เจ้าอยู่บ้านไผ่บ้านมัน
บ้านไผบ้านมันก่อน
เจ้ากราบไหว้สาเจ้า
สาธุเข้ากำเปิ่นเข้ากำเข้ากำถึงทุเจ้าเข้ากำถึงสถา <laughs> เจริญพร
อ๋อเจ้ากราบเจริญ กราบสวัสดีเจ้าท่านพระครูเจ้า
เอออยู่ที่ไหน
อ๋อ อันนี้อยู่ที่จอมทองดอยแก้วเจ้า
จอมตองดอยแก้วโอ้
เจ้า
ฟังชัดดีกา
ชัดเจนดีเจ้า
มาล่ำได้ยินนี่เนาะ
อ่าเจ้า
เออ
อาโทรมาเป็นกำลังใจเจ้า
มาล่ำได้ยินโทร
ฟังถึงว่าแต่บ่ได้โทรมาสักเตื้อเจ้า
เออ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 ยินดีเนอะ
เจ้า
สาธุสาธุเอออีกา
เจ้ากับ
โทรหากันพ่องกา ฟังก็โทรมาพ่อง เจริญปอน ดอยแก้วจอมตองอันนี้
เจ้า
อันนี้อยู่ที่ไหน
ฮะ
ฮะโอ้หือ หือฮะหือฮะอยู่เนี่ยกะ อยู่ที่ไหน
วังเหนือเจ้า
เออวังเหนือบอกครบครบบ้านหยัง
อันฟัง
เออได้ยินทีอ่ะแม่ อยู่นิ่มนิ่มกะ เอออยู่นิ่มนิ่มจะไปต้วงจะไปดิ้นอู้ดีดีอ่า
ไอ้เนี่ย
บ้านหยัง
วังเจ้า
อะหยังได้ยินก็ตั้งป่ายอะหยังก็
เจ้า
เออ บ้านหยังก็แม่
มาอยู่ลำปางเจ้าว่าตรงเจ้า
อ๋อวังเหนือลำปางกะ
เจ้ามันกว้างเด้อ
บ้านกวางชื่อแม่หยัง
แม่ลูนค่ะเจ้า
แม่หยังก็
แม่ลูนเจ้า
อ๋อแม่ลูนแม่ลูนนะ แม่ลูนมาก่อนเปิ้นแม่ลูน <laughs> ยินดีเนอ
ฟังแล้วม่วนใจ
เอ่อ ม่วนใจเอาสาธุฟังคนน้อยคนน้อยจะหมดเวลาละเจริญปอน
เจ้ากลับมาเจ้า
อันอู้เวเนาะลำปางอ่ะฟังตันแน่ เจริญปอนอ่ะ
ฮะ เจ้ากลับมาเจ้า
อืมอันนี้อยู่ที่ไหน
แม่ศรีจันทร์บ้านห้วยส้มตำบลเจดีย์หลวงอำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงรายเจ้า
โอ้อีกา รายงานครบครบอีกะ ไว้ให้ถามกำยังกำยังเนี่ยใหญ่
เจ้า
ว่าครบหมดเลย
ได้ฟังได้ฟังตอนสองตอนแรกก็ได้ฟังกันว่าเจ้า
เออเสียดายเนาะเอาไว้ไว้วันเสาร์หน้า
เจ้าจะได้ได้มาฟังเจ้า กินข้าวก็ละอ่อนอยู่
เสาร์หน้าก็มาฟังกันเนาะ
เจ้ากับภาษาเจ้า
อยู่ดีมีสุขอ้าวอันนี้แม่สวย แม่สวยเจียงไฮ้เจดีย์หลวง ฟังเก้าสิบสี่จุดห้าแม่ขจารโมเดิร์น ศูนย์ เก้า เก้า แปด สาม หก หก สาม สอง สอง เจริญปอน เจริญปอน
ไหว้สาเจ้าแม่สุแก้วดงหางนาคเจ้า
ดงหัดนาคได้ยินชัดดีก็หา
เจ้าได้ยินชัดเจ้า
อืมฟังถึงสองช่วงเนาะ
เจ้าฟังถึงมาเจ้าแมล้งเจ้าแต่แมลงนี่บ่ลำได้ฟังเจีย
โอ ดูต่างฟัง อืม
มันเมื่อจะได้ฟังเพราะว่าบรรยากาศไปเข้ามาเนาะ
เออ อ๋อเป็นยังเป็นยังโทรมาอีกก็ดีแล้ว
เจ้ามาเจ้ามันจะได้ฟังตลอดเจ้า
โทรมาอีกก็ดีแล้วนะ
เจ้าไว้สาเจ้ามี
อยู่ดีมีสุขดงหัดนาค จอมตอง ดงหัดนาคจอมตองบ้านแม่อุยลา ง่อมมานี้อุยลาง่อมมา โอ้ไอ้แม่นึกว่าจะได้ไปแม่หมอปุ่นน่ะ <laughs> ง่อมแล้วเนาะ คนเฒ่าง่อมแล้วเด้อแบบเป็นสัง เอาไว้ อ่าเขาก็เอาเนี่ยเอาวิทยุไปเอี่ยวหากัน ลาก่อนเนอะศรัทธาญาติโยมเวลาหมดแล้วมันจะอีกัน อู้เป็นนักเวลาไหลโกนมาท่านอาจารย์เปิ้นมาท่าหันแล้วสวัสดีจบก่อนโอ้ เอาบุญมายุนยุนเอาสุดท้าย บุญมายุนยุนเจริญพร
เจ้ากำลังเจ้าพระคุณเจ้า
อ่าสุดท้ายละเนอะอยู่ที่ไหน โทรจากตั้ง
ยังป่าเป้าเจ้าบ้านหันตามเจ้า
อ่าบ้านห่างต่ำอ้อโมทนาเนอะ
เจ้ากำลังเจ้า
สาธุสาธุ หมดเวลาห่างต่ำมาเมื่อลุนสุดท้ายลูกลาของหอม เอาป้ากันทำไมรายการตมาวันเสาร์หน้า เวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปอายุวันโนสุขังพลัง
พุทธ